มาถึงสัปดาห์ที่เจ็ดแล้วนะโอ้โหอย่างไวบอกเลย วาย แอล จี ครับมาแทน ดี เอ็ม จี ครับแล้วก็หนึ่งหกแปดมาแทนบูมนะวันนี้นะครับ นอกนั้นก็ครบครับทีมเดิม สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีนะครับใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์นะทุกคน พิมพ์พูดคุยทักทายกันได้นะครับ มาครับเกมแรกครับหลายเครื่องบินครับออกซ้ายบนๆหน่อยนะแต่ว่าปาดกลางครับ ไปขวาน่าจะจบที่เคปทาวน์ครับ มาดูแชมป์จากวีคที่แล้วกันหน่อยครับเดลต้าเอ็กครับ ผลล็อกแชมป์นะสำหรับเดลต้าเอ็กครับ วีคที่หก มาดูว่าจะไปเล่นไหนนะครับน่าจะไปที่โรงงานนะเหมือนที่แล้วช่วงปลายๆก็ย้ายไปโรงงานนะสำหรับเดลต้าเอ็กครับ ปาเป้สู้ๆเอาหน่อยนะปาเป้นะอาทิตย์นี้ครับ ขอบคุณสำหรับ follow นะครับผมยินดีต้อนรับนะครับ พูดคุยทักทายกันได้นะทุกคน ลงมาที่โรงงานนะสำหรับเดลต้าเอ็กครับ วาย แอล จี เล่นหมู่บ้านริมน้ำครับ พีดอบเกาะแก้วที่เดิมครับ หนึ่งหกแปดหรือว่าเอ่อที่มาแทน บู เอ็ม จี ครับฟาร์มใกล้ๆกันนะ เป็นหอดูดาวครับบริเวณหอดูดาวครับ เซเวียพีคที่เดิมครับ วันนี้เป็นรีวายนะที่มาแทนเอ่อ แทนใครว่าแป๊บนึงนะเด็กก่อน แทนแคทเปอร์ครับ แทนแคทเปอร์นะวันนี้ครับ เอ็มเมอร์เกมเมอร์ครับ อุ้ยฟาร์มสองสองครับตรงนี้ครับเอ่ออีกสองคนไปที่เกาะแก้วนะโอ้โหจะไปเจอฟรีดอมหรือเปล่าครับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ครับ for team ครับเปลี่ยนชื่อครับไม่ใช่อาเทนาแล้วครับ เสียงเป็นเอ่อชุดเดิมนะไม่ชุดเดิมดิเป็นรีเวิร์สครับ มาแทน โอ เอ็ม จี หรือเปล่า น่าจะใช่นะ ฟูโตะครับเอาแล้วลูแกนบีครับไปเก็บป่าเป้ครับลูแกนบี โอ้โรงไฟฟ้ามาครับเดลต้าเอ็กกับป่าเป้หรือเปล่าเช็คป่าเป้นะว่าอยู่แถวนี้ครบสี่ไหมครับ โอ้โห ไม่ครบครับ เพื่อนอยู่โพชิโนะครับแยกสองสองโอ้โห เอาแล้วเดอะคูดไปเก็บ อี จี โอ้โหมายังไงครับเดอะคูดครับ โอ้โหเราจะเดินต่อหรือเปล่า สำหรับเซเวียครับตอนแรกยังอยู่พีคอยู่เลยนะโอ้โหมาไวครับตรงนี้ครับ เดอะคูดดันมาแล้วครับ แต่เหมือนจะไม่เจอหรือเปล่าตรงนี้ครับ โอ้เป็นโอ้โหโพไซดอนนั่งเนียนอยู่ตรงนี้หลังแตกแน่นอนครับโอ้แต่โพไซดอนยิงไม่น็อกครับโอ้โหสวยแล้วหรือเปล่าครับ โอ้โหเปิดตำแหน่ง จะทำยังไงเดี๋ยวโพไซดอนตรงนี้ครับ โอ้โหได้หลังฟรีๆแล้วนะเมื่อกี้ครับแต่ไม่น็อกครับ แล้วเพื่อนอยู่ไหนครับโอ้โห โพไซดอนเพื่อนอยู่โคตรไกลครับบอกเลยว่าสวยครับ สวยแน่นอนครับตรงนี้ครับเซเวียน่าจะมากันแล้วครับ โอ้โหแล้วเดอะคูดบอกเมื่อกี้ยิงหลังใช่ไหมยังไงดีกดไปต้นไม้ต้นไม้แล้วสวนไปเจ็บจัดๆแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหโพไซดอนครับพลาดครับช็อตนี้ โอ้โหแล้วเป็นรีวายครับซ้ำจากเกมครับตอนนี้ อี จี เหลือกันสองคนเท่านั้นครับ โอ้โหแยกเล่นสองสองนะหลายทีมเลยครับตอนนี้ครับ โอ้ หนึ่งหกแปดก็ยังฟาร์มอยู่ครับสล็อตของบูมเอ็มจี เล่นเหมือนบูมเลยนะเล่นคล้ายๆบูมนะครับ เอฟ ซี คนสตีลขอบคุณมากครับ โหนานๆทีจะได้ยินคำนี้นะ ขอบคุณมากนะครับผม เอาหน่อยเว้ย เอ็ก แอล for team เอ็ก เอ็ก แอล ยังไม่ได้ปะทะนะ น้องอภิวัฒน์นะครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีนะ เข้าไปแล้วขอคนละหนึ่งแชร์นะไปตามญาติพี่น้องพี่ป้านาอาเพื่อนฝูงนะ เข้ามาดูเยอะๆนะครับ พูดคุยกันนะและรีวายไปได้เพิ่มเป็นเดลต้าเอ็กไกนะครับตอนนี้ครับเซเวียกับเดลต้าเอ็กแล้วลูกแกนบีโดนสวนมาแล้วลูกแกนบีอ้าวได้หลายตายอีเลนครับตอนนี้สามสามหรือเปล่าแล้วเดอะคูดหลังเข้าแล้วเดอะคูดสวนหัวแดงตรงนี้ครับเอาแล้วเหมือนเดลต้าเอ็กจะเหลือคนเดียวหรือเปล่ายังไงแบ็คมารีเอาถือกระทะเอาไม่ใช่เชฟไม่ใช่เชฟเชฟบาหรือเปล่ายังไงยังไงแล้วเรียบร้อยครับเป็นแบ็คมาเรียครับโอ้โหปิดคนสุดท้ายของเดลต้าเอ็กไปได้ครับ โอ้โหเซเวียโหคิวเข้าไปแล้วครับตอนนี้ครับเสียอีเลนไปหนึ่งคนเท่านั้นครับสำหรับไฟนี้ครับ โอ้ เอาจัดครับเซเวียเปิดได้สวยครับ ฟรีดอมครับ ไหลมาลายลงไฟฟ้ามาร์นะเพราะว่าวงบีบลงล่างครับ ขอบคุณสำหรับ follow นะครับผมยินดีต้อนรับนะครับ แล้ว วาย แอล จี ไปได้ใครครับเมื่อกี้บอกไม่ทันแล้วตอบเย็ดเอากดไปตรงนี้น็อกแน่นอนครับแต่เสียซียูไปหนึ่ง แล้วจะซ้ำได้ไหมครับตรงนี้ครับ ตอมเยสโคปส่องไป ยังไม่เจอครับ จอแดนอยู่กับอะตอมเยสครับตรงนี้เหมือนกับจุกกันอยู่กันหมดเลยนะสามคนครับสำหรับ วาย แอล จี โอ้โห จะโดนดักทางออกหรือเปล่าสำหรับ วาย แอล จี ครับ แล้วกดมาตรงนี้เข้าไป สี่สิบเก้า damage แต่ว่ามีไอวอลบังครับตอบสแปมไอวอลไปก่อนเอาแล้วเรียบร้อยครับเป็นเอ่อ เอ็ม เอส นี่จากทีมไหนไม่แน่ใจครับจากไซเบอร์ครับโอ้โห เอ็ม เอส จากยากุซ่า สัปดาห์เมื่อกี้ขายเก้าคะแนนในสัปดาห์นี้ต้องเอาหน่อยแล้วโอ้โหใช่นะตอนตอนพี่อ่ารวมคะแนนพี่ยังลุ้นอยู่เลยนะว่า เอ็ก เอ็ก แอล มาเพราะว่าอาทิตย์นี้นะครับแต่ไม่พอนะคะแนนของ เอ็ก แอล นะครับน่าเสียดายนะ อาทิตย์นี้เอาใหม่ครับน้องพิวัฒน์ครับ เหลือกันสองคนครับสำหรับไซเบอร์ครับ วาย แอล จี ก็ยังไม่ออกครับตรงนี้ครับน่าจะทรงๆกันอยู่อีกนานแล้ว Forget ไปเก็บรีไวล์อ้าว เอ็ก แอล กับกับเซเวีย แล้วรีเวิร์สโดนน็อกไปเหมือนกันครับตอนนี้ครับ Forget ก็เจ็บแล้วโอ้โหจะมาชุบรีเวิร์สหรือเปล่าแล้วฟอร์ซี่บอกไม่รอแล้วขอหวดตรงนี้แล้วได้อีกหนึ่งน็อกครับตอนนี้เซเวียเหลือคนเดียวหรือเปล่า แล้วเก็บเดอะคูดไปได้ตอนนี้เซเวียเหลือแบ็กมาเลียคนเดียวครับด้านล่างครับโอ้ แล้วกดไปสองเมตรโอ้โหกดกดกดแต่โดนสวนเหมือนกันครับแบ็กมาเลียต้องพันยามาก่อนครับแล้ว โอ้โหหนึ่งหกแปดไปหวดกับใครครับหนึ่งหกแปด แล้วจะซ้ำจะซ้ำแล้วเรียบร้อยครับเป็นฟอร์ซี่ครับโอ้โหบวกนานไปหน่อยครับสำหรับ เอ็ก เอ็ก แอล for Team ครับสวยแล้วตรงนี้ครับมีคนมาเคม for you ยังไง for you สวนจะสู้สู้สู้โอ้โหแล้วไม่ไหวครับเหลือ Forget คนเดียวครับ โอ้โหหนึ่งหกแปดมาแจมตรงนี้แล้วโอ้โห Forget เปิดตำแหน่งแล้วครับน่าจะสวยครับตรงนี้ครับเลือดจะหมดหลอดเอาละเรียบร้อยครับ เป็นตะวันครับปิด เอ็ก เอ็ก แอล for Team ครับออกจากเกมครับตอนนี้สี่คิวครับหนึ่งหกแปด โอ้โหตอนนี้ครับหายไปแล้วค่อนข้างหลายทีมครับ มีฟรีดอมนะที่ยังไม่ได้ประทับใครตรงนี้ครับยังเอ่อยังไม่มีคิวนะมาเลือก เล่น position ไปก่อนแล้วฟูโตะไปเก็บ อี จี เพลเลอร์เกมเมอร์ครับไปหนึ่งทีมโอ้โหตอนนี้ฟูโตะหก kill แล้วครับเผลอไม่ได้แล้วฟูโตะครับอีอย่างกันครับเนี่ย โอ้โหหก kill อิ่มๆครับบอกเลยว่าหกแต้ม โอ้โหเรื่องครับฟูโตะครับ ตอนนี้หายไปทั้งหมดห้าทีมหรือเปล่าสี่ทีมครับ วายจีครับ แบ็กมาเลียยังโอ้โหยังอยู่ได้นะแล้ววงบีบลงล่างอีกทีครับไปลงงาโพชินกแล้วลงไฟฟ้ามาร์ครับ อ๋อ บอกเลย มูฟเข้าวงเถื่อนเรียบร้อย โอ้ไฟนานไปหน่อยนะไม่ใช่ไฟนานดิ เหมือนลั่นเสียงปืนไปแล้วเหมือนอ่าหนึ่งหกแปดเขามาพอดีนะครับเขาเลยมาแจมนะโอ้โหน่าเสียดายแล้วตอนนี้แกฟอร์ทีมนะครับ โอ้โห ไซเบอร์เหลือแฟงครับตรงนี้ครับยังไม่ได้เข้าวง ปาเป้ครับเสียคารุมะไปหนึ่งแล้ววงโอ้โหยังสวยครับสำหรับปาเป้ครับ เอาแล้วแบ็กมาเรียไปได้คิวครับโอ้โหคนเดียวก็เสียวได้สำหรับแบ็กมาเรียครับ แล้วโดนยิงกดหลังมาแบ็กมาเรียยังไงดี วิ่งอ้อมบ้านมาก่อนครับแบ็กมาเรียครับ จูครับหาที่เล่นครับสำหรับแบ็กมาเรีย แล้วหลังนี่โอ้โหไล่มาแล้วแล้วออนไฟครับโอ้จากฟูโตะไปเก็บหนึ่งหกแปด แล้วหนึ่งหกแปดตอนนี้เหลือคนเดียวครับเป็นอ่า ชาลอตหรือเปล่า โอ้โหชาลอตคนเดียวโอ้โหฟูโตะเอาเรื่องครับ อ้าวแล้วออนไฟบอกผมมาตัวเปิดอยู่แล้วมาแล้วคนเดียวคนเดียวแล้วกดไปมีไอ้วอลบังอยู่ตรงนี้ครับแล้ววิ่งหนีวิ่งหนีแล้วออนไฟจัดให้ครับหัวแดนครับส่งหนึ่งหกแปดครับออกจากเกมอีกหนึ่งทีมครับโอ้โหฟูโตะสิบคิวครับตอนนี้ครับ โอ้โหร้อนแรงเหลือเกินสำหรับฟูโตะ อุ้ยเอาเรื่องครับฟูโตะมาวันแรกดีจัดๆครับ แอลจีก็ต้อง move เข้าครับแล้วเหมือนลายโอ้โหฟรีดอม move มาแล้วครับไม่ได้แคมป์อยู่ที่เดิมแล้วถ้าแคมป์ที่เดิมนี่เจอกันแน่นอนครับ ปาเป้ครับ รอดักยิงอยู่ตรงนี้ยังไม่มีอะไรครับโยกองครับเสียสิทธิ์นาอิมไปหนึ่ง อยู่ที่โพชิโนะครับน่าจะเป็นแบ็กมาเรียนะเมื่อกี้ครับ ที่เก็บไปได้นะ ยังแคมป์รออยู่ครับสำหรับแบ็กมาเรีย แล้วเปิดมีรถขับผ่านตรงนี้เพื่อนบ้านมาเอาจะมาทีมหรือเปล่าแบ็กมาเรีย โอ้แล้วทีมครับโอ้โหมาดูช็อตนี้ของแบ็กมาเรียครับ skill play อย่าโดนขึ้นบ้านหรือเปล่าครับ แล้วแบบเขาโดนที่อื่นยิงต่อไปอยู่นะ แบ็กมาเรียยังเนียนอยู่ในบ้านครับ แล้วเสียงด่ามันโจงเกงโจงเกงและแบ็กมาเรียยังไงไม่ไหวครับเป็นฟูโตะครับโอ้โหมาเก็บแบ็กมาเรียคนสุดท้ายของเซเวียครับไปหนึ่งทีมครับ สิบเอ็ด kill แล้วครับฟูโตะโอ้โหเดือดจัดจัด เดือดเกินฟูโตะ อะไรกันครับเนี่ย แล้วต่อไปผมยังไม่โดนครับหัวโผล่อย่างเดียวหัวโผล่อย่างเดียวแล้วโดนสวน เคาะนานไปหน่อยครับชัดอัพ แล้ววงบีบขึ้นโพชิโนะครับฟูโตะอยู่ได้ยาวๆครับ โอ้โหหนีโรงงานหนีโรงไฟฟ้ามาครับตรงนี้ครับ ป่าเป้อยู่ขอบวงครับ มีเบอร์สี่นะฮีโร่ครับที่เข้าวงมาแล้วครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีนะครับใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์นะครับพิมพ์พูดคุยทักทายกันได้นะจ๊ะ ใครสนใจจะลงห้องซ้อมนะครับพิมพ์สอบถามกันมาได้นะ ลงสมัครไม่ยากนะครับฟรีๆนะครับไม่เสียเงินนะจ๊ะ แล้วอิม อิมเจอครับตรงนี้ครับอิมกดไปโอ้โหเขาแค่สิบ damage ครับทำไมมันไม่แรงครับปืน โอ้โหแต่ชุดอย่างสวย skin อย่างสวย ฮอตครับโอ้โหแต่อยู่กลางวงนะสำหรับยกกล้องครับ น่าจะได้รับทุกทางครับตรงนี้ครับ แฟงนี่อย่างเย็นๆเข้าวงมาอยู่นะแล้วตรงนี้ครับฟุโตะครับ โอ้โหใครจะหยุดความร้อนแรงตรงนี้ครับ วาย แอล จี ก็ค่อยๆบุกเข้าวงครับฟรีดอมครับฟรีดอมนี่เอ่อชี้ลงไฟฟ้ามาร์นะ โอ้เป็นฟูโตะครับที่เลือกไฟไม่หยุดหย่อนครับตรงนี้ครับชาร์จอีกแล้วแซลมอนเจอวิ่งสวนโอ้โหกดไปก่อนยังไม่ได้ครับแล้วให้เพื่อนเข้าไปกินแล้วแซลมอนยิงหลังแซลมอนยิงหลังได้ไหมอีกนิดเดียวเอ้า ยังยังอีกเอาละได้น็อกไปเรียบร้อยครับแล้วชาร์จอัพโดนสวนเหมือนกันและเป็น พี ซี เอ็กคอร์ครับที่โดนเก็บจากเกมไปตอนนี้ชาร์จอัพคานอยู่ครับเพื่อนกำลังหวดให้อยู่ไหมยังไงดีแซลมอนแซลมอนโดนยิงหลังแตกยังไม่โดนครับไม่ยังไม่โดนยังไม่น็อก อ่ะแล้ว เค เอ็น สามเจ็ด ตรงนี้โอ้โหแล้วสวนหน้าอิมครับคนสุดท้ายจากโยกกล้องครับไปอีกหนึ่งเกียวหูฟูโตะอะไรกันครับเนี่ย เดือดไปไหนกันครับเนี่ย โอ้โหกี่คิวแล้วครับ สิบสี่เข้าไปแล้วตอนนี้ฟูโตะครับแล้ววงยังอยู่ที่เขาอีกครับโอ้โห บ้าไปแล้วครับแล้วโดนสวนมาครับ เกือบหมดหลอดเหมือนกันเคสามเจ็ด ดูฟูโตะนะครับตอนนี้ครับโอ้โหเรื่องครับ แล้วเหมือนออนไฟจะเห็นตรงนี้กดไป ยังไม่น็อกครับ ได้แค่กันคันนะตรงนี้แล้ว เค เอ สามเจ็ด โดนน็อกไปเรียบร้อยครับ แล้วน่าจะโดนซ้ำ ไปอีกหนึ่งครับฟูโตะ โอ้โห แล้วตรงนี้เป็นฟรีดอมครับที่เก็บฟูโตะไปหนึ่งคนนะ ได้กันมาคนละหนึ่งคิวตอนนี้ครับแบ็คกับโมโม่ครับ ชุดเท่ครับ พ่อหนุ่มลายเสือ บูโน่อ้าวตรงนี้แล้วเหมือนโมโม่จะโดนเนตครับโอ้โหหน้ามืดครับโมโม่ตรงนี้ แล้วจะกระโดดมาซ้ำได้ไหมได้ไหมแล้วซ้ำโฟโต้เอออ่าโมโม่ครับโอ้โหจะโฟโต้โมโม่รวมกัน แล้วเป็นชั้นอัพครับที่ซ้ำโมโม่ครับตอนนี้ครับ ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งคิวครับสำหรับฟูโตะ เดี๋ยวกันสิบสองคนเท่านั้นครับสามสามสามหนึ่งสอง สามสามหนึ่งสอง โอ้โหยังไงแล้วม้าลายไปเก็บป่าเป้แล้วป่าเป้หมดทีมครับโอ้โห ได้มาห้าคิวครับม้าลายตรงนี้ครับ เหลือกันสี่ทีมเท่านั้นครับเมื่อกี้ป่าเป้น่าติด top ห้านะสำหรับป่าเป้นะครับ โอ้โหผมอยากดูฟูโตะมากตรงนี้ครับโอ้โหเล่นดุจริงๆครับอาทิตย์นี้ แล้ววงเข้าหาใครครับ น่าจะใกล้กับฟรีดอมนะตรงนี้เป็นแบ็คครับที่อยู่บ้านตรงนี้ครับ โอ้โหบอกเลย แล้วชัดอัพจะขับอ้อมเข้าวงมาตรงนี้โอ้โหเล่นกล้าจัดจัดครับชัดอัพแล้วโดดลงตรงนี้โดดมาแต่มีเพื่อนยิงสวนให้นะครับสำหรับฟรีดอมมาเรียบร้อยครับชัดอัพครับ โอ้ฟรีดอมถอยมาสวยครับ แล้วแบ็กกดไม่พักครับตรงนี้ครับไอวอร์มซื้อที่ไหนมาระดับโคตรแข็งแล้วบูโน่ไปเก็บฟูโตะอีกหนึ่งตอนนี้ฟูโตะเหลือคนเดียวครับเป็นออนไฟครับ โอ้โหอยู่ดีก็ซวยครับขับมาเออเร่งไปหน่อยนะไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนบ้างครับแล้วออนไฟอ่อเรียบร้อยครับพี่แฟงพี่แฟงมาคนเดียวกด เอฟ เจ็ดสิบเก้า ครับ ส่งฟูต่อจากเกมไหมครับ ตอนนี้เหลือกันสามทีมเท่านั้นครับสาม สาม หนึ่งครับ เอ่อ position สวยสุดเป็นฟรีดอมครับบอกเลยว่ายิ้มหวานครับฟรีดอมเกมนี้ครับ พื้นที่สวยมากครับเนินต่ำตรงนี้ครับ มีแบ็คค้ำให้อยู่บ้านด้านล่างไกลๆครับ ส่งสองคนไปปวดด้านหน้าตรงนี้แล้วบูโน่เจอบอกโอ้โหเต็มแต่หัวหาดีบอกพี่เองน้องพี่เองพี่เองพี่เองยังไงเอาแล้วไปซ้ำครับหาดีแล้วสวยยังไงดีเหลือคนเดียวหรือเปล่าครับสำหรับ วาย แอล จี วาย แอล จี เอ้ายืนฟรีๆเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ เป็นฟรีดอมครับโอ้โหมาแบบเนิบๆนะแต่มาปิดเกมครับสำหรับฟรีดอมครับต้นเกมที่แบบไม่ปะทะกับใครเลยครับ โอ้โหแต่ปิดเกมได้สวยครับ โอ้โหเป็นฟรีดอมครับแล้วเก็บไปทั้งหมดเอ่อแปด kill ครับไม่น้อยครับ โอ้โหเรื่องครับฟรีดอมครับ ที่สองเป็น วาย แอล จี ครับได้มาห้า kill ครับ แต่เป็นสล็อตของ ดี แอล เอ็ม จี นะ อ่าที่สามเป็นไซเบอร์ครับโอ้ไซเบอร์เป็นแฟงนะที่ลากมาได้อันดับสามนะครับเหลือแค่คนเดียวเท่านั้นครับเก็บไปได้ทั้งหมดสอง kill ครับ ที่สี่เป็นฟูโตะครับโอ้โหน่าเสียดายสำหรับฟูโตะนะ เร่งเข้าวงไปหน่อยครับสำหรับวงท้ายๆนะ โอ้โหยิงไปอย่างเยอะครับกดไปสิบห้า kill ครับฟูโตะครับ โอ้โหเอาจัดจัดที่ห้าเป็นปะเป้ครับไม่ได้ kill ครับแต่ติด top ห้ามันได้ครับ ที่หกเป็นโยกล้องครับไม่ได้ kill ครับ แปดเป็นเซเวียเอ้ยเจ็ดเป็นเซเวียครับได้มาทั้งหมดเจ็ด kill ครับ แปดเป็นหนึ่งหกแปดครับสล็อตของบูมเอ็มจีครับได้มาทั้งหมดสี่ kill ครับ เก้าเป็นเอมเพลเลอร์เกมเมอร์ครับไม่ได้ kill ครับเกมนี้ครับ